เป็นไรวะ ฮะ เป็นไร
แล้วสรุปพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
ผมมันหนาวพ่อแม่เลย
อ๋อ
จะไปลากมันมาคุยให้มันรู้เรื่อง
เฮ้ยรอกูด้วยเดี๋ยวกูไปด้วย
มึงต้องไปคุยกับไอ้นะให้มันรู้เรื่อง
กูไม่ผิด
เออ กูขอโทษ กูจะไม่ทำอีกแล้ว
เหมือนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
เชี่ยแม่ง
จะสนิทหรือไม่
เคืองละ
ห่วย
ก็เพื่อนกัน
เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม